ครับ
ทีนี้ถ้าปลูกอย่างนี้นะ
ครับ
ใส่ดินปลูกไปอ่ะ มันดูไปอ้อยมันจะล้มเนาะ
ครับ
มันกลม
อ๋อ
อยากจะให้สวยงามหน่อยคือพลิกด้าน
ครับอ่าวิธีการพลิกทำยังไงครับ
ยันพลิก ครับดูนะ
ครับ หนึ่ง สอง
เหยียบไว้ครับ
ครับ
นะ
ครับ
รีดไว้ พลิกมาเลยนะดู
อืม
ยกจากด้านนี้เข้าด้านนี้
ครับ
เข้าข้างใน ปึ๊บ
อ๋อเป็นอันเสร็จ
เป็นอันเสร็จ
ครับ คือแบบนี้อ้อยเขาจะไม่ล้ม
อ้อยจะไม่ล้มเพราะมันมี ตัวนี้มันจะเกาะอยู่นิดนึง
ครับ อ๋อ
นี่แหละแค่นี้เอง
นี่คือวิธีการ ทำยางก่อนไปปลูกเนาะ
ก็ไปปลูก